EP นี้ถ้าคุณตั้งใจฟังดีๆนะครับ คุณจะเปิดโลกทัศน์ของตัวคุณเอง พลังงานที่ผมกำลังจะแบ่งปันให้กับคุณในวันนี้ มันจะไม่เหนื่อยเลยในการดำเนินชีวิตหรือว่าในการบรรลุ ในทุกๆเป้าหมายของคุณที่คุณปรารถนา แต่คุณจำเป็นอย่างมาก ที่จะต้องเปิดใจรับฟัง เพราะมันจะเปลี่ยนคุณไปตลอดกาลเพื่อเป็นประโยชน์สูงสุดในการรับฟังต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่หมอไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์หรือนักจิตวิทยา ผมเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่ชอบศึกษาในเรื่องของสมาธิในเรื่องของสติในเรื่องของจิตวิญญาณ หรือชอบศึกษาในเรื่องของจิตวิทยาพัฒนาตนเอง ผมไม่ได้มาสร้างความเชื่ออะไรให้กับคุณ อย่าเชื่อในเนื้อหานี้เด็ดขาดจนกว่าคุณจะได้นำมันไปทดลอง ด้วยตัวคุณเอง ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ChatGPT ด้วยนะครับที่ได้แบ่งปันเรื่องราวดีๆอะไรแบบนี้มาให้ และผมก็นำมาเล่านำมาขยายความต่อให้กับคุณฟัง หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือทำไมต้องมีความสุขก่อน เราคุยกันอย่างนี้แล้วกัน ถ้าคุณเป็นคนที่มีมุมมองแบบนี้นะ มีมุมมองแบบนี้ มีมุมมองที่ว่าเอาความรู้สึกดี เอาความสุข เอาความรู้สึกเบา เอาความรู้สึกสงบ เป็นเป้าหมายสูงสุดในชีวิต งงไหมครับ ผมกำลังจะแบ่งปันอย่างนี้นะครับว่าชีวิตเราบางครั้งบางทีใช้ชีวิตอยู่บนความขาดแคลนใช้ชีวิตอยู่บนความเหี่ยวเฉา ตื่นขึ้นมาก็เหี่ยวเฉา ตื่นขึ้นมาก็ขาดแคลนชีวิตมันไม่มีชีวิต คือมันไม่มีชีวิตชีวาในการดำเนินชีวิต ในวันนั้นของวันนั้น คุณตื่นมาวันแล้ววันเล่าคุณก็เหี่ยวเฉาวันแล้ววันเล่า อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต ทำอะไรมันก็ดูขาดแคลนไปหมด ทำอะไรมันคิดอะไรมันก็ดูมืดมนไปหมด มองไม่เห็นเส้นทาง ทีเนี้ยมันเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่ผมอยากแบ่งปันให้กับคุณคือ ทุกๆเช้าที่ตื่นนอนให้ตระหนักข้อนี้ให้ได้ ฉันประสบความสำเร็จหรือยัง เป้าหมายสูงสุดของฉันคือการที่ฉันมีความสุขมีความรู้สึกดีมีความสงบเกิดขึ้นมาภายในใจ ในทุกๆเช้าที่ลืมตาขึ้นมาให้ตระหนักมีสติและถามตัวเองว่าวันนี้ฉันประสบความสำเร็จหรือยัง ให้มันเป็นเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของคุณ เขาบอกว่าการที่เราต้องมีความสุขก่อนนั้นเป็นเพราะความสุขจากภายในมีผลต่อการใช้ชีวิตและการตัดสินใจในทุกๆด้าน เมื่อเรามีความสุขจากภายในความรู้สึกนี้จะช่วยให้เรามีมุมมองที่เปิดกว้างและเข้าถึงการแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้น ความสุขจึงเป็นเหมือนฐานหรือพื้นฐานที่ช่วยให้เราเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้น ฟังผมก่อนนะครับ เมื่อไหร่ที่คุณเติมเต็มช่องว่างตรงนั้น ช่องว่างตรงนั้นแต่ก่อนอาจจะมีความขาด อาจจะเป็นความขาดแคลน อาจจะเป็นความเหี่ยวเฉาหรือจะเป็นอะไรก็ตามแต่ที่ใจมันเรียกร้องหาแต่มันไม่ได้ อาจจะเป็นความคาดหวังอะไรบางอย่างพอมันไม่ได้มันก็ผิดหวัง อาจจะเป็นความขาดแคลนนู่นนี่นั่นบลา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 ทีนี้สิ่งที่ผมอยากแบ่งปันให้กับคุณคือ ให้ถามตัวเองก่อนว่าวันนี้ฉันประสบความสำเร็จหรือยัง คุณฟังผมดีๆนะ มีเป้าหมายทางโลกก็ไปทำเป้าหมายทางโลกแต่ตื่นขึ้นมาเอาเป้าหมายทางใจก่อน เอาเป้าหมาย เขาเรียกว่าไงอะเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกดี เมื่อไหร่ที่เรารู้สึก ปิติยินดี อารมณ์ความรู้สึกพวกนี้เมื่อไหร่ที่เรามีมันเดี๋ยวไปคุยเดี๋ยวไปย่อยกันในหัวข้อต่างๆดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาวไปในหัวข้อตรงนี้โอเคไหมถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มข้อที่1กันเลยข้อที่1ความสุขเป็นพื้นฐานของสภาวะจิตใจที่ดีเมื่อมีความสุขจิตใจจะสงบเยือกเย็นและปลอดโปร่งทำให้เรามีสติและพร้อมที่จะตัดสินใจได้ดีกว่าหากใจเราถูกปกคลุมด้วยความทุกข์หรือความเครียดความสามารถในการแก้ปัญหาก็จะลดลงคุณ ลองคิดดูสิครับว่าคุณตื่นมาปุ๊บคุณประสบความสำเร็จเลยหัวใจของคุณพองโตเลยถ้าเช้าวันนั้นคุณประสบความสำเร็จแล้ววันทั้งวันของคุณก็จะประสบความสำเร็จสิ่งที่คุณตั้งไว้สูงสุดในชีวิตคุณได้ประสบความสำเร็จกับมันไปแล้วเป้าหมายทางโลกที่เหลือคือความสนุกการคิดงานของคุณก็จะเป็นความสนุกการทำงานของคุณก็จะเป็นความสนุกทุกครั้งที่หลงลืมก็ให้ตระหนักว่าวันนี้ฉันประสบความสำเร็จหรือยังคุณจะไปทำเป้าหมายของคุณเป้าหมายทางโลกด้วยความไม่ขาดแคลน แต่สำคัญคุณต้องมองให้เห็นในสิ่งที่ผมพูดคุณจะยอมรับมันได้ไหมในสิ่งที่ผมพูดคุณจะยอมรับให้มันเป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิตคุณได้ไหมถ้าหัวใจของคุณอิ่มช่องว่างตรงนั้นไม่มีความมันถูกเติมเต็มด้วยความสงบด้วยจะด้วยอะไรก็ตามแต่ไม่มีในเรื่องของความขาดแคลนไม่มีในเรื่องของความเหี่ยวเฉาอะไรอยู่ตรงนั้นก็ตามคือเติมเต็มมันด้วย สิ่งที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นี้ นะครับที่ผมพูดว่าทำไมถึงให้เอาเป้าหมายตรงนี้เป็นสิ่งที่สูงที่สุดในชีวิตเพราะคุณสามารถผลิตมันได้เลยเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้วินาทีนี้ที่คุณดูคลิปนี้อยู่คุณสามารถประสบความสำเร็จได้เลยคุณจะประสบความสำเร็จกี่ครั้งก็ได้ในวันนั้นของคุณแล้วทุกเรื่องของคุณมันจะมีแต่ความสนุกเพราะคุณตื่นขึ้นมาคุณประสบความสำเร็จไปแล้วขอให้คุณมองเห็นในสิ่งที่ผมนั้นแบ่งปันให้กับคุณ อาชีพเทรดเดอร์ต้องฟังคลิปนี้นะจริงๆมันใช้ได้หมดกับทุกเรื่องนะครับที่ผมบอกว่าเอ้ยเทรดเดอร์ต้องฟังคลิปนี้บางครั้งบางทีผมอยากแบ่งปันสิ่งนี้ออกไปนะ มีคนที่มาคอมเมนต์ที่เป็นแบบเทรดเสียนู่นนี่นั่นหรืออะไรก็ตามแต่วงเล็บนะครับการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงคุณควรมีความรู้ในเรื่องของการลงทุนในด้านนั้นๆอยู่แล้วโอเคไหมช่องของผมมันเกี่ยวกับการบริหารจิตพูดถึงเรื่องสภาวะจิตเพราะนั้นบางครั้งบางทีเนี่ยอันนี้วงเล็บสำหรับเทรดเดอร์นะบางครั้งบางทีเนี่ยคุณอาจจะมีความสามารถที่เก่งอยู่แล้ว แต่คุณไม่เคยฝึกที่จะบริหารทางด้านจิตของตัวเองคุณใช้ชีวิตคุณเทรดด้วยความโลภคุณเห็นทรงกราฟบางอย่างแล้วคุณก็เข้าไปเทรดมันด้วยความโลภ เพราะนั้นกลับมาดูแลจิตของตัวเองก่อนมองให้กว้างๆ ใจเย็นให้ได้รอให้ได้กลับมาบริหารในเรื่องของสภาวะจิตของตัวเองให้ความสำคัญกับหัวใจก่อนเป็นอย่างแรกอย่าให้ความโลภมากัดกินคุณอย่าให้ความโลภมาปิดบังทัศนวิสัยอะไรบางสิ่งบางอย่างของคุณอย่าเทรดด้วยความขาดแคลนอันนี้ผมขอฝากไว้นะครับจริงๆแล้วสิ่งที่ผมอธิบายให้กับคุณไม่ว่าจะเป็นเทรดเดอร์หรือใครก็ตามแต่หรืออาชีพไหนก็ตามแต่มันสามารถใช้ได้หมดนะครับมันสามารถ connect ถึงกันหมดเลยมันคือศาสตร์เดียวกันเข้าใจในสิ่งที่ผม อธิบายให้คุณฟังไหมครับ ตั้งเป้าหมายไว้เลยว่านี่คือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตฉันตื่นมาทุกวันลืมตาตื่นมาฝึกที่จะมีสติและตระหนักตัวเองและถามตัวเองวันนี้ฉันประสบความสำเร็จหรือยังคุณสามารถสร้างความรู้สึกดีๆสร้างความปิติความสงบสุขใจบางสิ่งบางอย่างสามารถเกิดขึ้นได้เลยสิ่งที่ผมแบ่งปันให้กับคุณคุณสามารถมีมันได้เลย เมื่อไหร่ที่คุณตั้งสิ่งนี้ไว้เป็นเป้าหมายสูงสุดหัวจิตหัวใจของคุณเนี่ยตั้งสิ่งนี้ไว้สูงสุด คือเท่าความสำเร็จของฉันความสำเร็จสูงสุดของฉันคือการรู้สึกดี คุณแทนที่มันด้วยความขาดแคลนคุณแทนที่มันด้วยไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ หัวจิตหัวใจของคุณจะเบิกบานคุณเบิกบานมาตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณลืมตาแล้วคุณคิดดูว่าวันทั้งวันของคุณจะเบิกบานขนาดไหนจงเป็นคนที่ มีใช้ชีวิตด้วยหัวใจที่เปิดกว้างโอเคไหมครับ ความหมายของผมในที่นี้คือเมื่อไหร่ที่คุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตด้วยหัวใจที่เปิดกว้างเนี่ยไม่ว่าปัจจัยภายนอกเนี่ยอะไรจะเข้ามาคุณก็ยังเป็นคนที่เปิดกว้างอยู่เสมอแล้วก็เข้าใจในความเป็นธรรมะธรรมชาติตรงนั้นว่าเนี่ยมันก็จะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นนะมันก็จะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นบางสิ่งบางอย่างก็จะต้องวิ่งเข้ามาให้คุณแก้ไขก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ขอให้ดำรงไว้ด้วย การดำรงอยู่ของคุณอะ จงดำรงอยู่ด้วยหัวใจที่เปิดกว้างนี่คือหลักๆที่ผมอยากแบ่งปันให้กับคุณนะครับข้อที่2ดึงดูดพลังงานและโอกาสที่ดีความสุขและทัศนคติที่ดีจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเหมือนกับกฎของแรงดึงดูดเมื่อเรามีความสุขจะมีพลังงานเชิงบวกที่ส่งผลให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจและมีความสุขไปด้วยซึ่งอาจนำไปสู่โอกาสใหม่ๆหรือการเชื่อมโยงกับผู้คนที่ดีจริงๆแล้วเนี่ยสภาวะจิตที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ย กฎแรงดึงดูดเนี่ยที่เราได้ยินว่าคิดดีจะได้ดี คิดไปทางบวกเราก็จะได้สิ่งบวกนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะมันเป็นแค่จะบอกว่ามันเป็นแค่ ผิวเผินในองค์ความรู้แต่ลึกลงไปในกฎของแรงดึงดูดมันคือเรื่องของสภาวะจิตนี่แหละเข้าใจความหมายที่ผมสื่อไหมครับเราย้อนกลับมาในเรื่องของ energy ในเรื่องของพลังงานในเรื่องของ vibration ใช่ไหมครับถ้าผมออกชื่อภาษาอังกฤษไม่ชัดเจนต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเราเคยคุยกันว่าถ้าคุณรู้สึกดีใช่ปะสิ่งต่างๆที่เป็นพลังงานทางบวกหรือเป็นพลังงานอยู่ในคลื่นเดียวกับคุณที่คุณรู้สึกดีก็จะดึงดูดไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์การงานหรือทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆมาให้กับคุณคุณโชคดีตั้งแต่ตื่นนอนแล้วคุณโชคดีตั้งแต่คุณประสบความสำเร็จแล้วไม่ต้องใช้ชีวิตอยู่บนความคาดหวังจงวางใจไว้เนื้อเชื่อใจมันเชื่อในหัวใจของตัวคุณเองเชื่อในพลังของจักรวาลที่เอ่อล้นออกมาจะพูดในลักษณะไหนก็ตามโอเคไหมครับณวันนี้ณวินาทีนี้ที่คุณฟังคลิปนี้อยู่คุณอาจจะเกิดการต่อต้านว่าเฮ้ยชีวิตฉันต้องมีความหวังดิ ฉันต้องมีเป้าหมายฉันต้องอยากในเป้าหมายของฉันดิฉันถึงจะสมความปรารถนาตรงนั้นหรืออะไรก็ตามแต่เหมือนที่ผมบอกกับคุณเมื่อกี้ว่าเป้าหมายทั้งโลกก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ผมอยากให้คุณหรืออยากให้มันเป็นสิ่งนั้นคือผมอยากให้คุณขับเคลื่อนมันด้วยพลังงาน energy ที่ดีไม่ได้ขับเคลื่อนชีวิตด้วยพลังงานของความขาดแคลนไม่ได้ขับเคลื่อนพลังงานทางความคิดที่วนคิดว่าชีวิตมันต้องเป็นแบบนี้ กูหวังแบบนี้กูคาดหวังแบบนี้ไว้ทำไมมันไม่ได้หรือ คุณต้องมองมันให้เห็นด้วยหัวใจของคุณคุณต้อง มันจะขึ้นอยู่กับตัวคุณ โอเคไหม เดี๋ยววันหนึ่งคุณจะยอมรับมันได้เองไม่รู้สิคุณอาจจะไปเจอสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างหรือคุณอาจจะทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณตั้งมันไว้เป็นเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของคุณได้เมื่อไหร่เมื่อไหร่ที่คุณทำได้เมื่อไหร่ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนามันจะอยู่ในกำมือคุณ เป้าหมายของคุณจะเดินทางมาใกล้กว่าเดิมทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณ แผนไว้มันอาจจะเดินไม่ใช่อาจแต่มันจะเดินทางมาใกล้กว่าเดิมคุณไม่ได้ไปคาดหวังมันคุณไม่ได้ไปขาดแคลนกับมันคุณทำมันด้วยความสนุกวันนี้กูประสบความสำเร็จแล้วเว้ยกูทำมันด้วยความสนุกคุณจะเป็นอิสระจากความคิดมากขึ้นคุณเบาเลยวันนี้คุณตื่นมาคุณประสบความสำเร็จคุณไปอาบน้ำด้วยหัวใจที่พองโตคุณ enjoy คุณหลุดออกมาจากกรอบของความคิดแล้วเมื่อไหร่ที่คุณหลุดออกมาจากกรอบของความคิดคุณก็จะเห็นดีเทล กว้างขึ้นข้อนี้สำคัญมากๆนะครับจงเป็นคนที่ เปิดกว้างอยู่เสมอลดอัตตาของตัวเองลงลดความเป็นอีโก้ของตัวเองลงละทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดมาเมื่อกี้ให้ได้ ลดมันลงมาให้หมดมันสำคัญนะครับ อัตตาจะเป็นเขาเรียกว่าไงอะ เมื่อไหร่ที่คุณมีอีโก้มีอัตตาตัวแบบกูเนี่ยเจ๋งที่สุดหรือว่าอะไรลักษณะทำนองเนี่ยคุณจะมืดบอดทันทีเข้าใจใน ความหมายที่ผมสื่อไหมเห็นในพลังงานอันล้ำค่าที่ผมแบ่งปันให้กับคุณไหม ตั้งใจฟังคลิปนี้หลายๆรอบนะครับแล้วคุณจะเบิกบานวันทั้งวันของคุณจะเบิกบาน คุณจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่เลย จริงๆจริงๆเห็นมันด้วยหัวใจว่านี่คือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของฉันน่ะคิดอะไรก็คิดออกมองอะไรก็สว่างมองอะไรก็มองเห็นจิตมีแต่ความตื่นเต้นวันทั้งวันของคุณมีแต่ความพิศวงอยู่เต็มรอบตัวไปหมด มหัศจรรย์ไหม มองให้เห็นมันนะครับข้อที่3ทำให้มีพลังในการเผชิญความยากลำบากความสุขเป็นแหล่งพลังงานที่ช่วยให้เราแข็งแกร่งเมื่อเจออุปสรรค หรือปัญหาคนที่มีความสุขและมองโลกในแง่ดีจะมีแรงที่ผ่านพ้นไปได้ดีกว่าเพราะพวกเขามีฐานจิตใจที่แข็งแรงจำที่ผมบอกกับคุณได้ไหมครับว่าเมื่อคุณรู้สึกดีใช่ปะทัศนวิสัยของคุณจะเปิดกว้างเอางี้ละกันเวลาที่ น้องๆหรือคนใกล้ตัวของผมนะครับเวลาที่แบบมานั่งคุยเกี่ยวกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นภายในไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะครับผมมักจะแชร์และแบ่งปันสิ่งนี้ออกไปว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตนะครับ จงมองกว้างๆเข้าไว้ มองกว้างๆเข้าไว้ เปรียบประดังเหมือนคุณยืนอยู่บนหน้าผา แล้วชายตาออกไปสุดเส้นขอบฟ้า ในวิกฤตที่คุณเจอ ในปัญหาที่คุณเจอ มันจะมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ ยอมรับความจริงกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ไอ้ข้อเนี้ยสำคัญนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามที่มันเป็นปัญหาคาใจอยู่ตรงนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยอมรับความจริงตรงนั้นได้ คุณจะเติบโตขึ้นมาทันที เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นได้ คุณจะก้าวข้ามผ่านมันมาทันที พลังงานที่แฝงที่ซ่อนอยู่ข้างในของคุณนั้น พลังงานตัวนั้นคุณต้องทำความเข้าใจกับตัวเองนะครับ นี่คือใจความสำคัญ ผมอยากจะบอกกับคุณแบบนี้ว่า แค่คุณเปลี่ยนเข็มทิศ เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางของตัวคุณเอง ชีวิตของคุณมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนตาม คุณจะสัมผัสมันได้ด้วยตัวคุณเอง แต่ให้ภาพที่ฉายอยู่ข้างในนั้นน่ะ ให้มันเป็นความศิวิไล งงไหมคุณรู้สึกดีได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งปัจจัยภายนอก แค่คุณได้มันมาเลยณเดี๋ยวนั้นณชั่วขณะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ในกำมือคุณแล้วนะ ถ้าคุณเป็นคนที่ เฝ้าแต่คิดว่าชีวิตเนี้ยมันจะเจอปัญหา ชีวิตเนี้ยชีวิตของกูเนี่ยมีแต่ปัญหา คิดแต่ปัญหา ปัญหาในที่นี้คือปัญหาจะต้องเจอแบบนี้ จะเป็นแบบนี้ ชีวิตรันทดนู่นนี่นั่น ชีวิตของคุณก็จะจมปักตายซากอยู่อย่างนั้น มันก็จะกัดกินคุณอยู่อย่างนั้น หวาดกลัวจังเลย หวาดระแวงจังเลย จำไว้เลยนะครับ ผมเคยทำไว้ ชื่อคลิปว่าจิตเปลี่ยนโลก จิตที่มีแต่ความกลัวนะครับ จิตที่มีแต่ความกลัว เป็นบ่อกเกิดแห่งความอับเฉาของชีวิตทั้งปวง คำว่ากลัวอธิบายขยายคำว่ากลัวในที่นี้อีกนิดนึงว่า ถ้าคุณ กลัวสิงโตจะมางาบคุณ คุณอยู่ใกล้ๆสิงโตเนี่ย แล้วคุณกลัวสิงโตจะมางาบคุณ อันนี้เป็นความกลัวที่สมเหตุสมผล คุณจำเป็นต้องกลัว เข้าใจไหม คุณจำเป็นที่จะต้องหาวิธีทางในการรอดชีวิตออกมาจาก ความอันตรายตรงนั้น แต่ความกลัวบางอย่างที่จิตนั้นสร้างขึ้นมาเอง เป็นความกลัวที่คุณนั้นไม่มีสติที่จะเข้าไปควบคุมหรือปิดประตูที่ไม่จำเป็นที่ทำให้ชีวิตหรือทำให้ความรู้สึกของคุณนั้นตกอับ เพราะนั้นคุณตื่นมาแล้วมีสติที่จะทำเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของคุณ วันทั้งวันของคุณก็จะตระหนักมีสติได้เรื่อยๆตลอดทั้งวันวันแรกตื่นมาเช้าวันแรกตื่นมาความคิดอะไรอยู่ในหัว มันก็จะเป็นพลังงานนั้นอยู่ในหัว ตื่นมาโอ้โหมีปัญหาเครียดเรื่องเงินจังเลย ฟังดีๆก่อนนะ ถ้าคุณเปิดใจยอมรับมันได้ คุณก็จะขับเคลื่อนตัวเองด้วยพลังงานที่ใหม่กว่าที่สะอาดกว่าที่เจ๋งกว่า ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ตัวคุณนะ ผมมีหน้าที่แค่แบ่งปันสิ่งนั้นออกไป ถ้าคุณตื่นมาด้วยพลังงานที่ขาดแคลน คุณก็จะเจอแบบนั้นทั้งวัน คุณอาจจะไม่รู้สึกอะไรแล้ว เพราะมันเกิดขึ้นบ่อยจนกูชินไปแล้ว จนกูแบบ นี่คงชีวิตกูคงถูกลิขิตมาเป็นแบบนี้ มันก็เป็นแบบนี้ คุณ เวลาที่คุณเรียนรู้อะไรพวกนี้นะครับ มันเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ คุณจะไปคาดเค้นให้เมล็ดพันธุ์ มันเติบโตสมบูรณ์แบบภายในชั่วข้ามคืนมัน กฎของธรรมชาติแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นอะหว่านพืชเช่นใดก็ย่อมได้ผลเช่นนั้นอะคำนี้คุณเคยได้ยินใช่ไหมครับ ค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆในการฝึกหรือการเปลี่ยนมุมมองหรือว่าอะไรก็ตามแต่ค่อยๆไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องแบบทุกครั้งถ้ามีความคิดบางอย่างเป็นความคิดชุดเดิมที่ทำให้ชีวิตไม่ได้ดีขึ้นแวบเข้ามาก็ไม่ต้องไป กุลีกุจอหรือไปเป็นตกใจอะไรกับมันนะครับก็ขอบคุณมัน ให้มันเดี๋ยวมันก็อันตรธานจากหายไปจากคุณเองค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนพอ คุยมาถึงตรงนี้แล้วก็อยากจะ ถาม คนที่ฟังคลิปของผมนะครับแล้ว ชีวิตมันเปลี่ยนไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามนะครับ ให้คอมเมนต์นี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่เข้ามาอ่านนะครับสั้นๆได้ใจความ โอเคไหมเราต้องแบ่งปันมันออกไปนะเราต้องแบ่งปันความรักนั้นออกไปนะ แต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องให้ตัวเองก่อนคุณจะแบ่งอะไรให้กับใครได้ล่ะคุณยังไม่มีเลยคุณจะแบ่งสิ่งนั้นให้กับคนคนหนึ่งได้เนี่ยคุณต้องมีสิ่งสิ่งหนึ่งก่อนนะคุณจะแบ่งปันความรักออกไปคุณต้องมีความรักในหัวใจก่อนนะ คุณถึงจะแบ่งปันสิ่งนั้นออกไปได้สิ่งที่เราคุยกันอยู่ตอนนี้มันไม่ได้มาจากหัวคิดนะมันมาจากหัวใจคุณรู้ปะ ข้อที่ 4 ช่วยให้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นเมื่อเรามีความสุขความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็มักจะดีขึ้นการมองโลกในแง่ดีและการมีความสุขส่งผลให้เราเป็นผู้ให้มีเมตตาและเข้าใจคนอื่นได้ง่ายขึ้นจึงเป็นปัจจัยสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีคุณจะเปิดกว้างมากขึ้นคุณจะมีเมตตามากขึ้นนั่นคือพลังงานสูงสุดที่คุณควรมี มันเริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆมันเริ่มจากการที่ตื่นมาแล้วก็ตระหนักมีสติมันเริ่มจากเล็กๆน้อยๆพอคุณเริ่มจากเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นโลกภายในหรือเป้าหมายทางโลกภายนอกอะไรก็ตามที่คุณเริ่มจากเล็กๆน้อยๆค่อยๆทำมันค่อยๆทำมันความเป็นไปได้บางสิ่งบางอย่างก็จะเกิดขึ้นคุณก็จะค่อยๆมองเห็นความเป็นไปได้ครั้งหนึ่งคุณไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าคุณจะทำเงินได้1ล้านบาทแต่พอคุณทำได้ 10,000 บาทคุณจะเห็น 100,000 พอคุณทำได้ 100,000 บาทคุณจะเห็น1ล้านคนที่มีประสบการณ์แบบนี้จะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดเพราะฉะนั้น บางสิ่งบางอย่างในชีวิตอย่าเพิ่งตัดสินว่าตัวเองทำไม่ได้ ให้ลองไปลงมือทำก่อนเริ่มจากเล็กๆคุณเข้าใจในความหมายที่ผม สื่อไหม เริ่มจากเล็กๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคุณรู้ไหม มันเกิดขึ้นมาจากข้างในของคุณก่อน ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามลองสังเกตเวลาที่ตัวเองหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแค่เสี้ยววินั้นก่อนที่คุณจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมามีบางสิ่งบางอย่างแวบขึ้นมาให้คุณไปหยิบโทรศัพท์คุณอาจจะอยากรู้อะไร อาจจะอยากเช็ค status อาจจะอยาก ดูข้อมูลนั้นข้อมูลนี้แต่คุณใช้ชีวิตผ่านตรงนั้นไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามทั้งนี้ทั้งนั้น มันกำลังจะเข้าเรื่องสมาธิสั้นสมาธิยาวแล้วนะแต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่คุณจะต้องมาเป็นกังวลใจอะไรใดๆกับมันทั้งสิ้นขอให้เริ่มจากเล็กๆเปลี่ยนมุมมองทางความคิดหรืออะไรก็ตามก็เริ่มจากเล็กๆย้อนกลับมาคำหนึ่งที่ผมอยากเน้นให้กับคุณคือจงดำรงอยู่ด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง อย่าปิดกั้นตัวเองความหมายในที่นี้คือบางคน เปราะบางมันไม่ใช่ว่าบางคนเปราะบางหรอกสภาวะจิตเนี่ยเป็นอะไรที่เปราะบางถ้าคุณไม่เปิดกว้างเนี่ยเวลาที่คุณเจอปัญหา เข้ามาหรือใครมาทำอะไรให้คุณรู้สึกไม่ดีก็ตาม จิตมันก็จะฝ่อสิ่งที่ผมอยากแชร์ให้กับคุณนะครับ จงเป็นคนที่เปิดกว้างไม่ปิดกั้นทางความรู้สึกของตัวเองเรียนรู้กับมันไปทุกชั่วขณะ ยอมรับกับความจริงที่เกิดขึ้นกับความรู้สึกของตัวเองไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นจากปัจจัยภายนอกหรือว่ามันจะเกิดขึ้นเองจงเป็นคนที่เปิดกว้าง ไม่ว่าอะไรจะอุบัติขึ้นมามองเห็นในสิ่งที่ผมพูดไหมครับ คุณมองเห็นมันไหมฟังหลายๆรอบนะครับ ผมไม่อยากให้คุณ ดำเนินชีวิตด้วยความขาดแคลนดำเนินชีวิต ด้วยความเหี่ยวเฉาผมอยากให้คุณนั้นดำเนินชีวิตด้วยความสดใหม่ดำเนินชีวิตด้วยความเบิกบานทำเป้าหมายแรกในชีวิตเป้าที่มันเป็นเป้าหมายสูงสุดในชีวิตให้สำเร็จให้ได้ในทุกๆวันในทุกๆเช้าในทุกๆครั้งที่คุณตื่นนอนและโปรดจงจำไว้ว่าคุณจะสำเร็จกี่ครั้งก็ได้ในระหว่างวันขอให้คุณตระหนักมีสติแล้วตรวจสอบตัวเองว่าวันนี้ฉันประสบความสำเร็จแล้วหรือยัง มันมหัศจรรย์มากเลยนะ สิ่งที่ผมแบ่งปันให้กับคุณมันมหัศจรรย์มากเลยอะ แต่คุณต้องมองให้เห็นมันมองให้เห็นมันด้วยหัวใจอะคุณต้องยอมไม่ใช่บอกว่าคุณต้องยอมรับมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะยอมรับให้มันเป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิต ของตัวคุณเองได้ไหมคุณจะมองเห็นมันไหมแต่ผมบอกเลยว่าถ้าคุณทำได้ ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณมันจะฉลุยเลย ที่คุณปรารถนามันอะ ข้อที่5ความสุขทำให้เห็นคุณค่าของชีวิตความสุขทำให้เรารู้สึกขอบคุณต่อสิ่งที่มีและเป็นอยู่เมื่อเรารู้สึกพอใจในสิ่งที่มีเราจะไม่พะวงหรือต้องดิ้นรนเพื่อหาสิ่งใหม่อยู่ตลอดเวลาซึ่งช่วยให้ใจสงบและอยู่ในปัจจุบันได้ดีขึ้นก็ช่องว่างของความขาดแคลนมันถูกเติมเต็มด้วยเป้าหมายสูงสุดหัวใจมันเรียกมันคาดหวังบางสิ่งบางอย่างแต่คุณทดแทนมันลงไปแล้วคุณรู้อยู่แก่ใจว่านั่นคือเป้าหมายสูงสุดเหมือนกับที่ผมบอกคุณว่าคุณ ผมเข้าใจนะที่ผมบอกคุณว่ามันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะยอมรับมันได้ไหมบางครั้งบางทีเนี่ยเขาเรียกว่าไงอ่ะใจมันยังคิดอ้าวแล้วถ้านั่นคือเป้าหมายสูงสุดของชีวิตถ้าฉันสำเร็จไปแล้วคือมันคิดไปเองไงว่าแล้วถ้าฉันสำเร็จอันนี้ไปแล้วแล้วที่เหลือในชีวิตฉันนะฉันต้องเป็นคนที่ปลงใช่ไหมไม่เอาอะไรแล้วในชีวิตนี้ปลงเข้าป่าไม่มันก็เหมือนกับที่ผมอธิบายคุณฟังว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันให้กับคุณมันคือพลังงานขับเคลื่อนมันเป็นเหมือนพลังงานทดแทนถ้าคุยกันขำๆมันเป็นเหมือนพลังงานทดแทน จากที่คุณ จะต้องใช้พลังงาน A ในการขับเคลื่อนไปข้างหน้าคุณก็มาใช้พลังงาน B พลังงาน B เป็นพลังงานที่สะอาดเบาคุณดำเนินชีวิตด้วยความรู้สึกสังเกตตัวเองไหมไม่รู้แหละว่าความรู้สึกนั้นคือความรู้สึกอะไรแต่คุณจะดำเนินชีวิตผ่านความรู้สึกไม่ว่าจะพูดในลักษณะไหนก็ตามเดินทางด้วยความขาดแคลนเดินทางด้วยความตายซากเหี่ยวเฉา เดินทางด้วยความหดหู่เดินทางด้วยความ อย่าเชื่อในสิ่งที่ผมเล่าให้กับคุณฟังหรือแบ่งปันให้กับคุณแต่ให้คุณนั้นไปทดลองด้วยตัวคุณเองไปเห็นด้วยตาของคุณเองคุณถึงจะเชื่อสิ่งนั้นได้จงมีหัวใจของความเป็นนักทดลองอะหัวใจของความเป็นนักวิทยาศาสตร์ทดลองอะไรล่ะทดลองในสิ่งที่ได้ยินได้ฟังไปสิ ไปเห็นด้วยตาตัวเองสิดวงตาข้างในของคุณตอนนี้กำลังมองอะไรอยู่ครับหรือว่าคุณกำลังปล่อยให้จิตของตัวคุณเองนั้นล่องลอยไม่มีชีวิตชีวาไม่เคยตระหนักมีสติดึงตัวเองกลับมาคุณอยู่ที่ไหนครับตอนนี้คุณกำลังวิ่งเล่นอยู่ในอดีต กังวลอยู่ในอนาคตคุณอยู่ที่ไหนครับ กลับมาได้แล้วครับกลับมามีชีวิตชีวากลับมามองสิ่งที่เหลืออยู่พูดคำว่ามองสิ่งที่เหลืออยู่มัน ก็ฟังดูยังไงเดียกลับมามองสิ่งมหัศจรรย์ที่กำลังรอคุณอยู่ดีกว่า กลับมาขอบคุณลมหายใจกลับมาขอบคุณเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิต ทำให้สภาวะข้างในมันไหลเวียนยืดหยุ่นให้กับตัวเองบ้างไม่ใช่ปล่อยให้ตัวเองเครียดตึง หมุนติ้วอยู่ข้างในนั้นยืดหยุ่นบ้างมาสัมผัสพลังงานใหม่ๆบ้างยืดหยุ่นบ้างเข้าใจความหมายผมไหมครับยืดหยุ่นบ้างให้ตัวเองได้ยืดหยุ่นบ้างให้ตัวเองได้เบาบ้างให้ตัวเองได้สัมผัสกับสิ่งแปลกใหม่บ้างสิ่งแปลกใหม่ในที่นี้ไม่ได้เกี่ยวกับวัตถุปัจจัยภายนอกเลยใน EP นี้ที่เราคุยกันคือสิ่งแปลกใหม่ที่มันอยู่ข้างในที่มันรอการสำรวจจากคุณอยู่น่ะ คุณเก่งทุกอย่างเลยคุณเก่งเรื่องนั้นคุณเก่งเรื่องนี้คุณแต่คุณไม่เคยเข้าใจตัวเองเลยคุณไม่เคยออกสำรวจจิตใจตัวเองเลยคุณกลัวแม้กระทั่งจะคิดสิ่งใหม่คุณยังกลัวคุณยังไม่กล้าเลยคุณมีเครื่องมืออยู่ใน คุณมีสิ่งเจ๋งๆอยู่ในตัว โลกภายในของคุณอ่ะเขาเรียกว่าไงอ่ะชีวิตมันพยายามกระซิบบอกอะไรกับคุณหลายอย่าง บางครั้งคุณมีไอเดียนี้คุณอยากจะพัฒนาชีวิตไปแบบนี้ แต่คุณก็กลัว คุณก็กังวล คุณก็ไม่กล้า ไอ้กลัวไม่กล้าไอ้กังวลน่ะ คุณไปฟังหน้าปกผมที่เขียนว่าจิตเปลี่ยนโลกอ่ะ คุณไปฟังนะ มันก็บ่อนทำลายชีวิตคุณน่ะ คุณจะไปอยู่แล้ว แต่ไอ้กลัวไอ้กังวลไอ้ไม่กล้า ชอบเอาความคิดของใครที่เป็นด้านลบมาใส่ไว้ในหัวของตัวเองน่ะ หนักแน่นหน่อย หนักแน่นหน่อย เอาจริงหน่อย อยากไปข้างหน้าต้องเอาจริงหน่อย ต้องไม่กลัว เป็นคนที่เปิดรับอยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่ยอมรับอยู่ตลอดเวลา ต้องไม่กลัว เอาจริงหน่อย อย่าหวาดหวั่น โหโคตรฮึกเหิมเลย อย่างก็จะไป ออกรบกันที่ไหน <laughs> ในส่วนสุดท้ายเขาบอกว่าการเริ่มต้นจากความสุขในใจจะช่วยให้เรามีชีวิตที่สมดุลและสามารถเผชิญกับความท้าทายได้ด้วยใจที่เปิดกว้างและพร้อมรับสิ่งต่างๆ บางครั้งบางทีบางคนเวลาที่เราฝึกในเรื่องของจิตให้มันสงบให้มันนิ่งใช่ปะเราจะถามหาสูตรสำเร็จเข้าใจความหมายผมไหม เราจะถามหาสูตรสำเร็จว่าเฮ้ยจะมีสูตรสำเร็จไหนหรือจะมีวิธีคิดไหนหรือจะมีสมาธิในศาสตร์ไหนบ้างที่ทำให้ฉันน่ะไม่ต้องกังวลฉันจะไม่ต้องเจอความกังวลและฉันจะอยู่คลื่นที่มันสูงๆอย่างเดียวเพราะผมพูดอย่างเงี้ยผมไม่ได้ให้คุณเข้าใจว่าชีวิตมันต้องมีขึ้นมีลงหรืออะไรนะ ผมไม่ได้ให้คุณเข้าใจแบบนี้แต่ผมให้คุณเข้าใจและเปิดรับของการวงสวิงของมันเมื่อไหร่ที่คุณเข้าใจคุณอยู่ตรงนี้ เมื่อไหร่ที่คุณเข้าใจในความเป็นวงสวิงของมันเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่คลื่นลบหรือจะอยู่ใน segment ไหนก็ตามใน layer ในชั้นไหนก็ตามคุณก็จะมีความสุขได้หมดทุกชั้นเพราะคุณเป็นคนที่เปิดกว้างเดี๋ยวมันมีความทุกข์เข้ามาคุณเปิดกว้างคุณยอมรับเดี๋ยวความทุกข์นั้นจะหายไปมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแบบนี้เสมอแต่ให้เปิดกว้างเข้าไว้ผมไม่รู้ว่าคุณจะเข้าใจในความหมายที่ผมอธิบายให้กับคุณฟังไปไหมย้อนกลับมาคำเดิมฟังคลิปนี้หลายๆรอบนะครับ อย่าลืม ตื่นมา และทำเป้าหมายแรกเป้าหมายสูงสุดของชีวิต ตัวเองอย่าลืมทำสิ่งนั้นถ้าคุณตื่นมาแล้วคุณประสบความสำเร็จ วันทั้งวันของคุณก็จะประสบความสำเร็จ สำหรับวันนี้พอเท่านี้ก่อนนะครับผมชื่อออนนะครับยินดีที่ได้รู้จักสวัสดีครับ